ค่ะยัง โอเคค่ะ วิธีการใช้นะคะ ก็คือเราจะ ถ้าสมมุติแต่งหน้ามาเนี่ย เราจะเอาสำลีอะค่ะ ชุบน้ำซับออกค่ะ เช็ดออกนิดนึง เพื่อให้น้ำอะค่ะ ทาตัว Ageless อะค่ะ ซึมเข้าสู่ผิวนะคะ ลองนะ อันนี้คือวิธีการใช้ โอเค เดี๋ยวจะลอง test ให้ข้างหนึ่งก่อนนะคะ ตัด Ageless มาแค่มุมซองแบบนี้นะคะ นะคะ แล้วก็ ใช้ไม่ต้องเยอะค่ะ เท่าเม็ดถั่วเขียวพอ แล้วก็ อย่าให้เปียกเกินไปนะคะ แต่ว่าไม่ให้แห้งไป แล้วก็แต้มไปอย่างนี้เลยค่ะ มองขึ้นบนได้เลยค่ะ โอเค ไม่ต้องเกร็งนะคะ วอร์มครีมนิดนึงแล้วก็แต้ม ถ้าเป็นตรงหางตาด้วยค่ะ ก็ให้แต้มไปถึงหางตาได้เลย นะคะ นะคะ แต้มแค่นี้เบาๆนะคะ ไม่ต้องย้ำแรงมาก นะคะ ตอนนี้ใช่ไหมตรงนี้ อย่าไม่ต้องใช้เยอะเกินนะคะ แล้วก็ รอทิ้งไว้อะค่ะ คงหน้านิ่งเอาไว้อะค่ะ สักประมาณ สองถึงสาม นาทีจนกว่ามันจะแห้งนะคะ แล้วก็เดี๋ยวมันจะตึงกระชับเลย จะจับนาฬิกา ถ้าอยู่บ้านก็เอาพัดลมจ่อได้เลยนะคะ มันจะแห้งเร็วขึ้น เริ่มละ เริ่มยุบแล้ว จะค่อยๆยุบลง จะค่อยๆตึงขึ้นนะคะ จะเริ่มรู้สึกว่าเริ่มตึงขึ้นแล้วนะคะ แต่ว่าตอนนี้ยังไม่สมบูรณ์นะคะ รอไปอีกสักประมาณหนึ่ง หนึ่งถึงสองนาทีนะคะ เริ่มยุบลงแล้ว เนี่ยค่ะ ตัวนี้สินค้าตัวนี้ค่ะ จะเป็นนวัตกรรมของอเมริกานะคะ จะช่วยให้อ่า เราตึงกระชับขึ้นได้ค่ะ ภายในไม่กี่นาทีนะคะ แล้วก็ทาหนึ่งครั้งเนี่ยจะอยู่ได้ประมาณ หกถึงแปด ชั่วโมง แล้วแต่สภาพผิวสภาพอากาศนะคะ ถ้าใช้ต่อเนื่องค่ะ ไปเรื่อยๆค่ะ จะช่วยให้ยกกระชับขึ้นได้ค่ะ ประมาณ ยี่สิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ เนี่ยค่ะ เรียบลงไปแล้วเห็นไหม ได้ค่ะเราก็แต่งหน้าอะไรได้ตามปกติเลยนะคะ แต่ว่าถ้าเรามา test หลังจากที่เราแต่งหน้าแล้วค่ะ ก็ทำเหมือนที่นุ่นบอกก็คือเช็ด เช็ดน้ำค่ะสำลีชุบน้ำค่ะเช็ดนะคะ แล้วก็ทำไงก็ได้ให้ผิวมันชุ่มชื้นนะคะ แล้วก็ใช้นะคะ เนี่ยค่ะจะไม่เกิดคราบเลย ถ้าใครเป็นเรื่องของรอยดำอะค่ะ จะช่วยลดเรื่องของรอยดำได้ด้วย มันเป็นการบำรุงไปในตัวด้วยนะคะ นะคะเอกเลสนะคะ
พากลับบ้านลูก
มากเลย อ่าโอเค เริ่มตึงขึ้นแล้ว เนี่ยค่ะ ใช้เวลาประมาณสามนาทีเองเนาะ ประมาณนี้แต่ถ้าเราอาบน้ำใหม่ๆเลยอะค่ะแล้วก็มาใช้อะค่ะ มันจะ มันจะเขาเรียกว่าอะไร มันจะไม่มีคราบเลยอะค่ะ มันจะช่วยให้แบบ ช่วยให้ตึงได้กว่านี้ประมาณนี้นะ
นี่ก็ตึงเป๊ะๆเลยอะ
ค่ะตัวนี้นะคะซองมันจะเล็กๆอย่างนี้ แต่ว่าใช้ได้นานถึงสามวันนะคะ ถ้าใช้แต่ถุงใต้ตา แต่ถ้าแต้มริ้วรอยก็แต้มปกติอะค่ะ แต้มเช็ดแล้วก็แต้มเหมือนที่นุ่นทำตรงนี้ก็สามารถแต้มได้นะคะ ประมาณนี้ นะคะ ตัวนี้นะคะ เอกเลสนะคะ โอเคค่ะ